เมื่อหนุ่มโดนแฟนทิ้งตัดสินใจเดินแก้ผ้ารอบประเทศกะว่างานนี้กูต้องดังและได้หญิงมาหม่ำแน่นอน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังอารมณ์ดีอย่างเรื่อง The Naked Wanderer หรือในอีกชื่อก็คือ Crazy About You และเป็นไงมาไงเขาจึงต้องมาเดินแก้ผ้ารอบประเทศแบบนี้ และเรื่องราวของเขาจะจบลงเช่นไร ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับไอ้หนุ่มเจ๊กับแฟนสาวของเขาแจสมิน วันนี้เขาปิดตาเธออยากจะทำเซอร์ไพรส์จะพากูไปไหนก็ไม่บอกอีสาวแจสมินก็งงๆ พอมาถึงที่เขาเปิดตาเธอก็ปรากฏว่าเป็นท่าเรือ ไอ้หนุ่มเจ๊กตั้งใจจะพาเธอมาดูปลาโลมา แต่ตอนอยู่บนเรือหนุ่มเจ๊กก็ดูเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่างซ่อนกล่องอะไรบางอย่างไว้ในหำของเขาแหมเล่นซะตรงกันเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนทางแจสมินก็มีอะไรอยากจะบอกเขาเหมือนกัน แต่ไอ้เจ๊กก็ไม่สนใจโดดลงไปเล่นน้ำทั้งคู่ก็เล่นดำน้ำดูปลาโลมาสักพัก ตอนนั้นสาวเจ้าโผล่ขึ้นมาจากน้ำจะมาขึ้นเรือ ไอ้บักเจ๊ก็นั่งคุกเข่ารออยู่ที่หน้าเธอ แล้วก็เอ่ยคำหวานโอ้แจสมินแม่ยอดรักของพี่ พี่เลยอยากจะอยู่ขยี้เธอไปจนแก่ อยากให้เธอมาเป็นแม่ของลูกอ๊อดในตัวพี่ แต่แจสมินก็บอกช้าก่อนอีพ่อลูกอ๊อดเพราะว่าเธอบอกว่าเธอตั้งใจจะมาบอกเลิกเขาในวันนี้ เจ๊ก็ตกใจเป็นอะไรของมึงเนี่ยอีมาลิ เธอก็บอกว่าชีวิตเจ๊กนั้นมีความสุขเกินไป ฉันต้องการอะไรที่มันตื่นเต้นมากกว่านี้ หลังจากนั้นทริปโรแมนติกก็กลายเป็นหนังชีวิตสุดเศร้า หลังจากนั้นเจ๊กกลับมาถึงบ้านก็ได้เจอกับไอ้คาเมรอนเพื่อนซี้ของเขา เพื่อนมันก็ถามมึงเป็นอะไรเจ๊กหน้าอย่างกับเดินเหยียบขี้หมา เจ๊กบอกกูไม่เป็นไรมากหรอกมึงแค่เลิกกับแฟน ตอนที่กูกำลังจะขอเธอแต่งงานก็เท่านั้น คาเมรอนก็ถามแล้วมึงโอเคเปล่าเพื่อน เจ๊กบอกกูสบายมากไม่ต้องเป็นห่วงแต่น้ำตากูจะไหลอยู่แล้วนี่อีเวน วันต่อมาเจ๊กตื่นเช้าก็ออกไปทำงานตามปกติ แต่แล้ววันนั้นหัวหน้าก็มาบอกว่าเจ๊กกูไม่นึกว่ามึงจะมาทำงานนะเนี่ย เจ๊กบอกก็ต้องมาสิครับไม่มาจะเอาอะไรแดก แต่หัวหน้าก็บอกว่าฉันรู้แล้วเรื่องที่นายเลิกกับแจสมิน ฉันคงต้องขอให้นายนั้นหยุดทำงานนี้ เจ๊ก็ถามกูจะมาไล่ผมออกได้ยังไงไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลย หัวหน้าก็บอกเกี่ยวสิมึงแจสมินเป็นลูกสาวกู ดูเหมือนว่าเธอจะกดดันให้พ่อเธอไล่เขาออกจากงาน เรียกว่าชีวิตไอ้เจ๊กตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไม่ต้องรอหมอลักษณ์มาฟันธง วันนั้นเจ๊กกลับมาบ้านเพื่อนมันรู้ข่าวก็บอกไม่เป็นไรนะมึง ผู้หญิงดีๆรออยู่ตั้งเยอะ ตอนนั้นทั้งคู่ดูข่าวมีข่าวไอ้หนุ่มคนนึงปั่นจักรยานการกุศล และในข่าวก็มีสาวๆมาลุมล้อมเขาอยู่เพียบ เพื่อนมันก็เลยเสนอไอเดียไหนๆตอนนี้มึงก็ว่างแล้วทำไมไม่ลองทำแบบนี้ดูบ้างล่ะรับรองมีสาวๆมาต่อคิวรอให้นายกินเพียบ แต่เจ๊ก็บอกว่าฉันไม่ได้ต้องการสาวคนใด ฉันแค่ต้องการให้แจสมินกลับมารักฉันก็เท่านั้นเอง แต่แล้ววันนั้นไอ้เจ๊กไปนอนก็เอาเรื่องที่เพื่อนมันพูดเก็บไปนอนฝัน ว่าถ้ามันทำการกุศลก็จะกลายเป็นคนดังมีสาวๆมาลุมล้อมรอให้มันกินอยู่เพียบ ตื่นเช้ามามันไม่รอช้ามันไปบอกเพื่อนว่ากูเปลี่ยนใจแล้ว แต่กูขับจักรยานไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน เพื่อนมันก็บอกแล้วเปลี่ยนเป็นพายเรือล่ะจะเป็นยังไง เจ๊ก็บอกกูไม่อยากพายเรือจักรแล้เหนียว แล้วถ้าวิ่งล่ะเป็นยังไง เจ๊บอกกูไม่ชอบวิ่งไข่ตีขามันปวด เพื่อนมันก็บอกพายเรือก็ไม่เอาวิ่งก็ไม่เอา งั้นมึงเดินรอบประเทศเอาละกันไหนๆก็มีเวลาเหลือ ทั้งสองคนก็มาคำนวณเวลาในการเดิน เฉลี่ยออกมาแล้วอาจจะใช้เวลาถึง 3 เดือน เพื่อนมันก็บอกถ้ามึงอยากได้หญิงก็ต้องทำการกุศลเพื่อเด็ก เจ๊กบอกงั้นเราก็ต้องหาสปอนเซอร์ คาเมรอนบอกสบายมากลุงกูเป็นเศรษฐี เดี๋ยวพวกเราลองไปคุยกับเขาดู วันต่อมาทั้งคู่จึงไปที่บริษัทของลุงเขาคุยวิดีโอคอลกับลุงไบอันเศรษฐีที่มีข่าวฉาวอยู่ตลอดเวลาคุณลุงไบอันได้ฟังแผนการของเจคแล้วก็ถามว่าแล้วกูจะได้อะไรวะเนี่ยถ้าจะให้เขาเป็นสปอนเซอร์เจคก็ต้องทำอะไรให้เป็นจุดสนใจจะได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เขาแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของลุงไบอันนั้นดีขึ้นไปด้วยลุงไบอันก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวฉันจะให้เงินนาย 200,000 เหรียญแต่มีข้อแม้ก็คือระหว่างที่นายเดินการกุศลนายต้องเดินแก้ผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเดินรอบประเทศจะได้ไหมถ้าไม่ได้กูก็ไม่ให้ตังค์ตอนแรกไอ้เจ๊ก็จะไม่ยอมทำให้กูไปเดินแก้ผ้าแบบนี้กูอายเขาแต่เพื่อนมันก็บิ้วบอกเดินแก้ผ้าแบบนี้สิว่าสาวๆเห็นจะได้ชอบแล้วก็ไม่ต้องห่วงฉันจะคอยเป็นผู้ช่วยนายขับรถตามให้ข้าวให้น้ำอยู่ไม่ห่างเจ๊ก็เลยตอบตกลงที่จะทำตามแผนการนี้วันต่อมาไอ้คุณลุงก็เล่นใหญ่จัดงานเปิดตัวแถลงข่าวการเดินการกุศลในครั้งนี้ที่มีเขาเป็นสปอนเซอร์หลักโดยถ้าเจ๊ทำสำเร็จเขาจะมอบเงินให้ 200,000 เหรียญเป็นการกุศลและแล้วที่งานแถลงข่าวขนาดกูยังไม่ออกเดินเลยนะเนี่ยอีแฟนเก่าที่ทิ้งเขาไปอย่างแจสมินก็มาที่งานแล้วก็ทำเหมือนว่ายังไม่ได้เลิกกับเขาไอ้เจ๊ก็ดีใจแต่เธอก็แค่อยากจะเกาะเขาดังก็เท่านั้นจากนั้นเจ๊พ่อหนุ่มเปลือยที่มีแต่หมวกกางเกงในแล้วก็เป้ก็เริ่มภารกิจเดินเปลือยการกุศลของเขาเดินไปเรื่อยๆรถขับผ่านก็บีบแตรนึกว่าคนบ้าไอ้คาเมรอนเพื่อนซีที่บอกว่าจะคอยช่วยเหลือก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยทำตามได้อย่างที่พูดคืนนั้นเจ๊ก็มานอนที่ประภาคารแล้วก็เอาแต่คิดถึงน้องแจสมินของเขานั่นเองวันต่อมาเจ๊ก็ออกเดินทางอีกครั้งเขาก็ได้มาเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งทั้งสองคนเจอกันก็ร้องอุ้ยตายไว้กี้กูตกใจหมดชายคนนั้นก็ถามเจ๊ว่านี่มึงเป็นใครวะเนี่ยมาเดินแก้ผ้าโดนข่มขืนมาหรือเปล่าเจ๊ก็บอกว่ากูเปล่าโดนข่มขืนฉันแค่เป็นหนุ่มเปลือยการกุศลก็เท่านั้นชายแปลกหน้าคนนั้นก็บอกว่าเขานั้นชื่ออีไลเขาอยู่ในป่ามาหลายเดือนกำลังเดินกลับประเทศเหมือนกันเจ๊ก็บอกงั้นดีเลยมาเดินด้วยกันไหมอีไลก็บอกเชิญมึงตามสบายกูไม่อยากเดินกับคนแก้ผ้าเจ๊ก็เดินต่อมาอีกหลายวันจนได้มาเจอกับชายหาดสุดสวยไม่รอช้าน้ำกูไม่ได้อาบมาหลายวันก็พุ่งลงทะเลแต่ความสวยก็มาเยือนเขาโดนแมงกะพรุนตีขาลำบากไม่มีใครช่วยต้องมานอนเยี่ยวรดแผลตัวเองพอแผลเริ่มหายดีเจ๊ก็เดินต่อมาตอนนั้นก็มีรถคันนึงผ่านมาสาวที่อยู่ในรถก็ถามหน่อยพ่อหนุ่มทำไมต้องเดินแก้ผ้าด้วยเจ๊ก็บอกว่าเขากำลังเดินการกุศลเพื่อเด็กๆที่ป่วยสาวๆก็บอกว่าเธอนั้นชื่อวาเลรี่แล้วก็นิกกี้ก่อนจะจากไปก็โยนกล้วยให้เจ๊มันแดกหนึ่งอันเจ๊ก็เดินต่อมาอีกหลายวันจนมาถึงอีกเมืองตอนนี้ก็เริ่มมีคนรู้จักเขาจากการดูข่าวแล้วก็ต้อนรับขับสู้เขาเป็นอย่างดีหนุ่มเจ๊พักเหนื่อยก็เลยออกไปเดินเล่นที่ชายหาดที่นั่นเองเจ๊ก็ได้เจอกับสาววาเลรี่อีกครั้งที่เธอกำลังมานั่งอาบแดดแล้วก็จำเจ๊ได้ไอ้หนุ่มเจ๊ก็เสนอตัวไปทาครีมกันแดดให้เธอแหมมึงเนียนแต่อังเลยนะมึงสาววาเลรี่ก็เริ่มถามเรื่องการเดินการกุศลของเจ๊เธอได้ฟังก็รู้สึกว่าเจ๊นั้นเจ๋งมากเพราะว่าเธอก็มีหลานสาวที่ป่วยอยู่เหมือนกันจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเล่นน้ำกันแล้วก็มานั่งกินเบียร์กันต่อสาวนิกกี้กับผัวของเธอก็ถามเจ๊ว่ามีแฟนไหมเจ๊ก็บอกว่าเขาไม่มีแหมเพื่อนสาวฉันก็โสดอยู่พอดีเหมือนกันดูเหมือนว่าเพื่อนๆกำลังจะพยายามจับคู่เธอกับเจ๊คืนนั้นทั้งคู่ก็นั่งเล่นนั่งดื่มกันจนเมาเจ๊ก็กอดเธอก่อนจะขอตัวไปนอนพอเจ๊กลับไปสาวเจ้าก็มานอนกอดเขา แล้วก็บอกว่าเธอดีใจที่ได้เห็นด้านดีๆของเจคแต่เจคก็ไม่ได้ยินหลับลึกจริงๆนะมึงเช้าวันต่อมาเจคสะดุ้งตื่นขึ้นและเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมพร้อมกับการเดินทางต่อก่อนเจคจะจากไปวาเลรี่ก็ได้เอาหมูนำโชคสีชมพูมาให้เขาไปด้วยแล้วทั้งคู่ก็ถ่ายรูปคู่กันเก็บไว้เป็นความทรงจำและบอกว่าหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเจคเดินต่อมาในถิ่นทุรกันดารหิวจนจะแดกนิ้วตัวเองพยายามติดต่อเพื่อนสนิทอย่างไอ้คาเมรอนแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มึงไปล่อนหายหัวอยู่ไหนเขาก็ใช้โทรศัพท์ดาวเทียมฝากข้อความไปด่ามันจากนั้นไอ้คุณลุงเศรษฐีก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เขากำลังมีข่าวฉาวถ้าไปถึงเมืองต่อไปก็ช่วยเขียนทวิตเตอร์แชร์เรื่องดีๆของเขาหน่อยก็แล้วกันถึงแม้ไอ้เจคจะรำคาญเศรษฐีที่ชอบเอาหน้าคนนี้แต่ก็ต้องทำตามจากนั้นเจคเดินต่อมาก็ได้เจอกับพ่อหนุ่มอีไลอีกครั้งอีไลก็บอกมึงจะมานอนแถวนี้ไม่ได้นะแถวนี้ไม่มีหมาป่าถ้าประมาทมันมาแดกไส้กรอกมึงหมดพวงแน่อีไลเห็นเจคนั้นหิวมากก็เลยทำหนูย่างให้แดกไปหนึ่งตัวสุดท้ายเจคก็เดินต่อมาและได้เจอกับไอ้เพื่อนของเขาเจคก็โมโหมากไปถามมันว่ามึงหายหัวไปไหนมามันก็บอกมึงไม่รู้หรอกกูไปเจออะไรมาบ้างทั้งคู่ก็ทะเลาะกันและแคเมรอนก็ขับรถจากไปเจคเดินต่อมาก็รู้สึกปวดขี้ก็แวะขี้ริมทางซะหน่อยแต่ตอนนั้นขี้อยู่ดีๆก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาขี้ก็คาตูดจะลุกหนีก็ลุกไม่ได้สุดท้ายมันก็โดนงูฉกแล้วก็เกิดสลบไปพอมันฟื้นขึ้นมาก็ปรากฏว่าเป็นไอ้หนุ่มอีไลที่ช่วยเขาไว้อีกครั้งเจคก็บอกว่ากูนึกว่ากูจะตายแล้วก็โดนงูกัดอีไลบอกนายโดนงูเหลือมกัดอีห่าไม่มีพิษมึงไม่เคยเรียนหรือไงหลังจากผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาทั้งคู่ก็คุยกันอย่างสนุกสนานดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเริ่มกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันซะแล้ววันรุ่งขึ้นอีไลก็ถามเจคว่านายเดินทั้งหมดนี้เพื่อใครเจคก็เล่าถึงเหตุผลว่าที่เขาเดินนี่ก็เพื่ออยากให้ผู้หญิงคนหนึ่งหันกลับมาสนใจเขาแต่อีไลก็บอกว่านายกำลังเดินไปข้างหน้านายควรทิ้งอดีตไว้ข้างหลังและโฟกัสกับสิ่งที่รออยู่จะดีกว่าจากนั้นเจคก็เดินทางมาถึงอีกเมืองและดูเหมือนที่เมืองนี้ก็มีสาวน้อยที่กำลังป่วยมานั่งรอให้กำลังใจเจคอีกด้วยเจคก็ขอบคุณสาวน้อยคนนั้นและแสดงความห่วงใยอีกทั้งยังมีนักข่าวมารอสัมภาษณ์เขาและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือเขาได้เจอกับแก๊งของสาววาเลรี่อีกครั้งและไอ้เพื่อนเวรของเขาอย่างไอ้แคเมรอนก็มาลองง้อเขาอยู่ในเมืองนี้คืนนั้นทั้งหมดก็ได้มาปาร์ตี้กันและสาววาเลรี่ก็ชวนเจคไปนั่งคุยกัน2ต่อ2ภายในห้องเจคก็มาถามด้วยว่าทำไมเธอถึงมาขับรถเที่ยวรอบออสเตรเลียสาววาเลรี่ก็เล่าให้ฟังว่าเธอก็เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าเหมือนกันทั้งคู่ก็คุยกันอย่างกระหนุงกระหนิงจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จูบกันหลังจากนั้นคงไม่ต้องเล่าเพราะหนุ่มเจคก็ได้งูของเขาฉกเธอเรียบร้อยเช้าวันต่อมาขณะที่เจคกำลังจะออกเดินทางต่อสาววาเลรี่ก็ได้มาบอกลาเขาเธอก็มาบอกเจคว่าหลังจากที่เจคทำภารกิจเดินการกุศลเสร็จเธอนั้นอยากจะไปเที่ยวกับเขาต่อและวาเลรี่ก็บอกว่าเธอจะไปรอเขาอยู่ที่เมืองต่อไปและทั้งสองจะได้พบกันอีกใน3สัปดาห์เจคก็เดินต่อมาผ่านทั้งชายหาดทางรถไฟเพอแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงจุดหมายที่เขานัดกับวาเลรี่ไว้และแล้วพอเจคมาถึงที่จุดหมายก็มีคนมากมายมารอพบเขาอยู่และแน่นอนคนที่เขาอยากเจอที่สุดนั้นก็คือสาววาเลรี่นั่นเองแต่แล้วใครจะรู้ว่าไอ้แคเมรอนมันแอบไปพาแฟนเข้ามาด้วยเธอเห็นเจคกอดกับผู้หญิงอื่นก็เกิดอาการหึงหรือเรียกง่ายๆว่าแมวหวงก้างอีแจสมินก็เดินเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจคจนสาววาเลรี่นั้นเสียใจและเดินจากไป ต่อมาคนในเมืองนั้นก็จัดงานปาร์ตี้ต้อนรับเจคและที่งานปาร์ตี้เจคก็ได้ร้องเพลงบอกความในใจที่มีต่อวาลาลี่จนเธอนั้นได้หายงอนแล้วก็จูบกันหวานซึ้งสร้างความบูดบึ้งให้กับหน้าของอีแจสมินเป็นอย่างมากอีแจสมินมันก็เรียกเจคไปคุยที่ชายหาดเจคก็เตือนความทรงจำว่ามึงทิ้งกูไปมึงจำไม่ได้หรอแต่แจสมินก็บอกไม่ตอนนี้ฉันอยากแต่งงานกับคุณแล้วก็กระโดดกอดไอ้เจคตอนนั้นสาววาเลรี่ก็เดินมาเห็นจังหวะที่มันกอดกันพอดีเธอก็เข้าใจผิดและเดินจากไปอย่างเงียบๆเจคก็บอกกับแจสมินว่าตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกกับเธอแบบนั้นอีกแล้วและขอแหวนมั่นที่เขาให้เธอไว้คืนเจคเดินกลับมาที่งานและพยายามตามหาวาเลรี่แต่กว่าจะรู้ตัวเธอก็ขับรถหนีเขาออกไปซะแล้วเจคบอกให้เพื่อนของเขานั้นรีบขับรถตามเธอไปแต่เพื่อนมันก็บอกถ้าทำแบบนั้นมีหวังลุงฉันได้ฆ่านายแน่ๆเจคจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเดินต่อไปทำภารกิจของเขาให้จบเจคตัดสินใจขว้างโทรศัพท์ดาวเทียมของเขาทิ้งเพราะว่ารำคาญอีลุงไบอันที่ชอบโทรมาทวงบุญคุณส่วนสาววาเลรี่กับเพื่อนๆก็ขับรถเที่ยวกันต่อไปแบบเหงาๆพอลุงไบอันติดต่อเจคไม่ได้แล้วก็ต้องโทรหาไอ้แคเมรอนและเราก็จะเห็นว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันแอบมาขยี้แฟนเก่าเจคทางด้านเจคก็เดินเข้าไปในทะเลทรายคนเดียวที่แสนสุดจะฮอตประหลอดแตกกำลังจะแห้งตายอยู่ดีๆตอนนั้นผู้ช่วยของลุงไบรอันก็โผล่มาไม่รู้ว่าเธอทำอีท่าไหนหาเขาเจอทุกที่เธอก็ได้วิดีโอคอลให้เขาคุยกับลุงไบอันไบอันก็บอกเจคว่ามีทีวีต้องการจะทำข่าวนายถ้านายเดินจบภารกิจนี้ให้ทันก่อนกำหนดฉันจะเพิ่มเงินรางวัลให้นายอีก1เท่าจากนั้นเจคก็ได้เจอกับอีไลและทั้งคู่ก็ได้เดินต่อมาด้วยกันทั้งคู่เดินก็ไม่ได้ป่าตอนนั้นอีไลก็เกิดหยุดชะงักแล้วก็ถามเจคว่าอีห่ามึงจำที่กูเคยบอกมึงได้ไหมว่าแถวนี้นะมีหมาป่าจากนั้นอีไลก็สั่งให้เจคนั้นวิ่งหนีเจควิ่งหนีขึ้นไปบนกองหินแต่แล้วเขาก็พลาดตกลงไปแต่โชคยังดีที่มีอีไลที่อุ้มเจคในสภาพสะบักสะบอมเข้ามาถึงเส้นชัยที่ตอนนั้นมีทั้งนักข่าวและคนอื่นๆมารอเขาอยู่เจคก็ถูกรีบส่งตัวไปรักษา9 สัปดาห์ต่อมาขณะที่พวกของเวเลรี่กำลังขับรถเที่ยวอยู่นั้นพวกเธอก็บังเอิญไปเจอกับอีไลที่กำลังโบกรถและดูเหมือนพวกเขาก็จะได้คุยกันเรื่องเจค3 เดือนต่อมาเจคหายดีและได้ไปออกรายการทีวีพิธีกรก็ได้ถามถึงสาเหตุที่ทำให้เขานั้นออกเดินเจคก็เล่าให้ฟังว่าเขาถูกแฟนทิ้งตอนที่กำลังขอเธอแต่งงานผมออกเดินเพื่ออยากจะเรียกร้องความสนใจให้เธอนั้นกลับคืนมาพิธีกรก็ถามว่าแล้วมันได้ผลไหมเจคก็บอกว่ามันได้ผลเธออยากจะกลับมาคืนดีกับเขาแต่เขาก็รู้ตัวว่าถึงเวลานั้นเขาไม่ได้อยากคบกับเธออีกแล้วเพราะว่าระหว่างทางเขาได้ไปเจอกับผู้หญิงในฝันแต่ก่อนที่เขาจะได้บอกความในใจของเขาไปเธอก็ได้หนีหายไปจากชีวิตเขาซะก่อนโดยที่เขาไม่รู้เหตุผลที่เธอจากไปเลยแม้แต่น้อยแต่แล้วตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าเวเลรี่นั้นอยู่ในห้องส่งแล้วก็บอกเจคว่าก็เพราะว่าฉันงี่เง่าเองเจคดีใจมากที่ได้เจอเธออีกครั้งเธอบอกว่าเธองี่เง่าและเข้าใจผิดไปเองว่าเจคกับแฟนเก่านั้นจะกลับไปคบกันตอนนั้นเจคก็บอกว่าเขาผ่านประสบการณ์เลวร้ายมากมายไม่ว่าจะโดนแมงกะพรุนต่อยตูดไหนจะโดนงูกัดหมาป่าไล่ฆ่าแล้วก็กลิ้งตกเขาแต่เวลานอกจากนั้นก็มีแต่ผมจะคิดถึงคุณผมนั้นหลงรักคุณนะเวเลรี่เธอก็บอกว่าเธอก็รักเขาเหมือนกันพ่อหนุ่มเจคนักเปลือยของฉันและความรักของทั้งคู่ก็ได้สมหวังท่ามกลางผู้ชมในห้องส่งที่ตบมือให้และเรื่องราวของพ่อหนุ่มเปลือยเดินทางข้ามประเทศที่มีทั้งอกหักและสมหวังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Crazy About You หรือว่า The Naked Wanderer บางครั้งการที่เหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นแฟนบอกเลิกตกงานหรือว่าเหตุการณ์ร้ายๆอย่างอื่นบางครั้งเหตุการณ์พวกนี้ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องไม่ดีเสมอไปเพราะเหตุการณ์ร้ายๆพวกนี้แหละที่จะเป็นบทเรียนสอนเราในชีวิตให้เราได้เรียนรู้การผิดหวังและการยอมรับและก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไป โดยที่ขอให้เพื่อนๆนั้นตระหนักในหัวใจเสมอว่า ถ้าเราผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านั้นมาได้ ก็จะมีเรื่องราวดีๆรอเราอยู่ที่ปลายทางเสมอ ผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเจอเรื่องเลวร้ายอยู่ตอนนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Crazy About You ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2019 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วขอของขวัญเป็นโล่ทองให้ผมหน่อยจะได้ไหมล่ะฮือ หรือถ้าใครอยากจะบริจาคค่าขนมมุกละ 5 บาท 10 บาท ก็ donate มาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือ QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดันดันตมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกเมกะเตกะตาระกะ